สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปตอนนี้ก็จะพามาดูงานติดตั้งจานของ DLTV นะครับ เป็นโทรทัศน์เพื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับ อันนี้ก็จะมีติดตั้งจาน2ใบครับวันนี้ ก็ที่หน้าอาคาร นี้1ใบแล้วก็ด้านหลังอีก1ใบนะครับ แล้วเรามาดูข้างในจุดติดตั้งกันเลยนะครับ มาดูจุดติดตั้งที่2กันนะครับ จุดติดตั้งที่2ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ อยู่บนห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นจานใบ สีน้ำเงินนี้นะครับ จะเดินไปทางด้านซ้ายมือกับขวามือนะครับ ก็จะมีเดินไปทาง ซ้ายกับขวามือนะครับ ฝั่งละ2ห้องครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกห้องต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น อีกห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองดูที่จุด สัญญาณที่ห้องอนุบาล2นะครับ อันนี้อนุบาล2อนุบาล3นะครับ ป้ายไม่ค่อยตรงนะครับ ก็จะต่อเข้ามาที่กล่องนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อเข้ากล่อง S3 Hybrid นะครับ นี่ครับ เวลาเปลี่ยนช่องก็สามารถเปลี่ยนได้ที่รีโมทได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นช่องอนุบาล2ครับห้องนี้ นี่ครับ เปลี่ยนช่องได้ที่นี่นะครับ ที่รีโมทได้เลย ลองตรวจเช็คคุณภาพสัญญาณดูนะครับ กดปุ่ม Info นะครับก็จะได้ความแรง คุณภาพสัญญาณ 75 นะครับ คุณภาพสัญญาณได้ 83 เท่ากันทุกห้องเลยนะครับ อันนี้ทดลองเปิดไว้ที่ DLTV 1 นะครับ นี่นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องป.1 นะครับ ก็สามารถ เลือกช่องได้จากรีโมทของ PSI นะครับ นี่นะครับป.1 ป.2 ป.3 นะครับ คุณภาพสัญญาณของช่องการศึกษานะครับ ก็ได้ 83% นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถรับชมช่องการศึกษาได้ครบทุกช่องนะครับ
ครับผมชื่อขจรฤทัยช่ำชื่นนะครับ เป็นรักษาการในตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยางนรังสี ครับตอนนี้โรงเรียนเราได้รับการจัดสรร อุปกรณ์การสอนของ DLTV จาก โทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมวังไกลกังวลหัวหิน นะครับได้ทีวีจำนวน 7 เครื่อง แล้วก็ได้ อุปกรณ์ ของรับสัญญาณดาวเทียมอีก8ชุด 8 ชุดด้วยกันนะครับอันนี้ช่างก็ได้เดินทางมาติดตั้งตั้งแต่ตอนเช้านะประมาณสัก 10 โมง นะครับ 10 โมงแล้วก็ได้ ทำการติดตั้งนะครับ ก็การติดตั้งก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ติดตั้งเรียบร้อยดีนะงานก็ เหมาะสมแล้วก็งานได้ก็ดีฮะ เรียบร้อยมากครับ
มีอะไรฝากอะไรนิดนึงไหมครับ
อ๋อครับสำหรับเขาก็ฝากโรงเรียนนะครับโรงเรียนวัดยานรังสีนะครับเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก <coughs> ตอนนี้มีนักเรียนจำนวน 44 คนนะครับ มีคุณครูนะคุณครูประจำการ ซึ่งขณะนี้เป็นคุณครู ผู้ช่วยฮะจำนวน2ท่าน มีธุรการแล้วก็ครูพี่เลี้ยงอีก1ท่าน นะครับ ในการเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ยจะเน้นหนักไปทางการสอนแบบ DLTV เนื่องจากว่า มีคุณครูไม่ครบชั้นนะฮะแต่โรงเรียนก็ทำการสอน อย่างเต็มความสามารถและมีประสิทธิภาพ จนได้เป็นโรงเรียนที่ทางกระทรวงนะครับกระทรวงโดยผู้ตรวจราชการกระทรวงเนี่ยได้มาดูงาน เกี่ยวกับเรื่องของการสอนแบบ DLTV ของโรงเรียนวัดยางนรังสีครับเป็นโรงเรียน ตัวอย่างโรงเรียนต้นแบบของจังหวัดลพบุรีเรารังสีนะ
ครับ
ถ้าจบปุ๊บถ้าจบจากโรงเรียนวัดยางสีเนี่ย ทางนี้จะรับเลย รับไปแล้วก็ให้ทุน
อ๋อแปลว่าผลการเรียนโอเคเขา
ใช่ใช่ใช่
ยอมรับ
ของโรงเรียนเราเนี่ยทั้งในด้านผลการเรียนและจุดเด่นของโรงเรียนเราก็คือว่า มารยาทของเด็ก
อืมครับ
เกี่ยวกับมารยาทของเด็กนะเด็กจะมีมารยาท
อืมครับ
จะเรียบร้อย
ผม ครับก็เห็นเดินก็เห็นมีก้ม <laughs> ไม่ใช่เดินผ่านไปเลย
ใช่ใช่ คือถ้าแขกไปใครมาเนี่ยบางครั้งเขาจะถามว่าโรงเรียนนี้มีเด็กไหม เด็กเนี่ย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ติดตามช่องกดตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ